จะบ้าเหรอคิดขอทานไอ้มหาดเล็กมึงอะขอทานกูมหาดเล็ก
อ่า
เออมหาดเล็กขอทานเหรอ
อ่าผม
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อผมเป็นผู้หญิงหมาเบี้ยวขาเอ๋
อ๋อ
ลิ้นก็อัพจมูกด้วย
โอ้หมูปี้ด้วย
พออุกอี
รอนะ
นี่มาออรับเสด็จมาหอรันองค์หญิงอิ๋วอา
สีสีอุสา
องค์หญิงอิ๋วอา
เออนั่นแน่แล้วเวลานอนเนี่ยนอนที่ไหนเนี่ย
โอ้โหเรื่องนอนนี่นะหัวนอนไอ้เท้าไม่มีหรอกพี่ต้องไปนอนตามวัด
เออนั่งสาร นอนวัด
นอนอัด
นอนวัดไม่กลัวผีไง ไม่กลัวผีหลอกเลย
รักอันอ้อมอันอย่าพูดเรื่องผี
เฮ้ยอะไรอะไอ้บอดมันพูดอะไรอะ
อ๋อถ้ารักกันชอบกันอย่าพูดถึงเรื่องผีครับ
โอ
อ๋อ้
ยสาธุทำไมพูดเรื่องผีไม่ได้ครับ
ผี
อดอดอ้อนอ้อน
แล้วสดสดร้อนร้อน
ไอ้นอนอยู่ที่อัด
อ่า
ขาลาของไอเอ็น
ศาลาใต้เมน
เอออันเนี้ยไอ้ใช่ไหมทีนี้อ๋อผมก็นอนอยู่ละ
เออ
ทีนี้มันเป็นไอ้ผีผี
ฮะ
ผี
ผี
พูดน่ากลัวผมก็ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้เอ๊ะอีอำ
เออ ผีผีดับผีผีอำ
มึง มึงช่วยแปลด้วย
เออผีผีอำ
ผีอำ
อ่ะ
อีอำผม
โอ้
นี่ผมก็ไม่รู้ยังไงลืมอาได้อย่างเดียว
ลืมตา
อืมลืมอาได้อย่างเดียวเลยผมก็มองแบบโอ้
เป็นไงอะ
ผีต้องอมน้ำ
ผีจมน้ำมึงรู้ได้ไงผีจมน้ำ
อาย โอ้ยอียังเปียกๆอยู่เลย
ผียังเปียกๆมันจะแฉะๆลื่นๆ
ตัวผีมันเปียก
อืมโอ้โหนี่พี่เชื่อไหมผมนอนนี่นะ อีมาเอ็มห้าเลยพี่
ผีมาเต็มหน้าเลย
เออ
ผีใหญ่ไหม
โอ้อีใหญ่
ผีโบไหม
โอ้อีโบ
ผีประมาณไหน
โอ้อีประมาณนี้อะพี่ เฮ้ยพี่ โอ้โห พี่เป็นญาติกับอีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะญาติก็ตายกันเยอะ
พี่รู้เปล่าเพราะว่าอีพี่หน้าตาเหมือนอีเลย เออ อย่าหาว่าโกหกหน้าเหมือนอันเอ๊ะเอ๊ะเออ
หน้าเหมือนผีเลยเหรอ
พี่ลองทำหัวเปียกๆเลย
หัวเปียกๆด้วย ผีเปียก
เออ
น่าเกลียดน่า
คุยรู้เรื่องยัง
รู้เรื่องไอ้ตรงผีเนี่ย ผีมาเหมือนผม
อืม
ผีมันเหม็นเน่าแล้วกลิ่นเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ
ผีกินปลาหมึก มึงนี่
มึงนี่
ต้องคุยกับเขานี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องผี
อ๋อคุณริวกิตระวัต
เร็วจิตสัมผัส
อ๋อ
เฮ้ยขอทานเลย
ขอทานขอทาน
เขาปกกัน เป็นไร
เป็นง่อย
เป็นง่อย
ครับ
อ๋อขอทานเนี่ยคือเป็นง่อยเลยมาขอทาน
ใช่ครับ
อ้าวอ้าว อ้าวมึงมึงไม่เป็นแล้วดีหว่าเนี่ย
เออกูเมื่อยครับ
เฮ้ย มึงหลอกหรือเปล่าวะ
ไม่ได้หลอกครับ
มันมีเมื่อยที่ไหนคนก็ต้องเป็นก็เป็นตลอด
อ๋อผมจะพักได้ประมาณสิบห้านาทีครับผม โรคผมเป็นอย่างนี้
มันมีด้วยเหรอโรคแบบเนี้ย
ใช่ครับวันนี้เมื่อกี้ผมจะเป็นอยู่เลยเนี่ยผมจะหายผมก็หายช่างนั้นนะโอ้โหครับ
แน่ใจฮะ
ใช่ครับ
แต่คนนั้นน่ะ
อันนี้นี่เป็นคนตาบอด
ขอคุยหน่อย
หมดเวลาแล้วพี่เดี๋ยวผมไปเงื่อนต่อ
มีเวลาเวลาหายเวลาเป็นด้วย
เป็นเพราะพักในโลกเนี้ย ไอ้นี่ใส่สีเหลืองที่ไรกูระแวงทุกทีเลย
ทำไมอ่ะ
กูจะหยุดอีกแล้วไง
ไม่หยุดแล้ว
ไม่หยุดแล้วกูเอาปลาเหลืองไปต้อนแล้ว
เฮ้ย แต่ขอทาน ชื่ออะไร
ชื่อ ทาราพะยะค่ะ
ชื่อทารา กูจะบอกให้เอาบุญนะ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้ามึง กูเนี่ยเว้ยฟ้าขนองจอมขวัญแห่งอินทปัตนคร
รู้จักและทุซะ
ยิ่งใหญ่
ทุซะ
อ้าว เฮ้ย มึงรู้จักเขาไม่ไหว้กูวะ สิบนิ้วมึงไหว้กูสิ
เจ้าพี่ กระหม่อมฉันเป็นขอทาน
ดูดิมันไม่ไหว้อะ
การที่จะไหว้ทุกคนที่เดินผ่านไปมา ก็กลัวว่าจะไหว้ไม่ทั่วถึง กระหม่อมฉัน จึงต้องไหว้เฉพาะคน ที่ให้ทานกับกระหม่อมฉันเท่านั้นนะพะยะค่ะ
โอ้ ขอทานกิติมศักดิ์ <laughs> ไหว้เฉพาะคนที่ให้ทานอ๋อมันก็จริงอยู่นะคนเราวันหนึ่งเดินผ่านไปผ่านมาเป็นร้อยร้อยพันพันคน
ครับผม
อาจจะไหว้ไม่ทั่วถึง มึงก็เลยเลือกไหว้เฉพาะคนที่ให้ทานกับมึง
ครับผม
เอ้ากูอยากให้มึงไหว้กูถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูให้ทานกับมึงก็ได้เอาไป
จะพี่ฟ้าขนอง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
ถือสา
จะไปทำอะไรนะคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันจึงยาก ก็พี่ทำบุญไง
ใจเย็นสิคะเจ้าพี่ นี่เขาเป็นขอทานเขาตาบอดไปรังแกเขาได้ยังไง
นี่ รังแกที่ไหนอะพี่ให้ทานกับมันไงมันมันไม่ไหวอะเห็นมันไม่มีสัมมาคารวะ
เจ้าพี่ หม่อมฉันไม่เข้าใจเจ้าพี่เลยจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะพยายามจะสร้างบุญ
เป็นเธอเธอเธอไทย ทำไมจะพูดพี่แบบนี้
หม่อมฉันเป็นประจำ
บอกแล้วอย่าเล่นดึก
องค์หญิงจะเป็นเหมือนเอาหม่อมฉันหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอก
ตั้งสติน้อง
หม่อมฉันพยายามจะสร้างบุญ
อืม
แต่เจ้าพี่ กลับสร้างบาปตลอดเวลา
พี่เห็นสีนี้ไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บ นึงครับ อ๋อเรียกทั้งหมดเลยเขาเรียกหมดเลย
ใช่เปล่า
หมดเลย
จริง
หมดหมดเลยหรือว่าเขาให้ทีเดียวหมด
ไม่ใช่เขาให้จริงๆมาสิ
เดี๋ยว
โอ้ยที่ลุกไว้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เออ
โอ้โอ้ยังไงแก
มึงมึงมึงช้า
เร็ว
ขอบคุณแม่กำนันนะครับ
เร็ว
เฮ้ยพิการอยู่ข้างหลังนู่นให้เขาไปก่อน
โอ้โหแม่ไม่อำนวยให้คนพิการเลย
ไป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 มึงอยู่ข้างหลังเลย
อ่า
คนนะครับ
มัวแต่เกี่ยงกัน
อาจจะ
นี่เอาไปแดกกันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปไปไป
ใช่ป่ะเอาบิ๊ก
ไปสิ
ดูดีๆก่อนกูดูก่อน ครับ
อยู่บนหลัง
แน่นะอย่าหลอกกันนะ
มาต่อแถวมา
อาจจะควักเพิ่ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ไปมาทุกคนเลยมา
เอามาทำ
เอา
มาทำไมอีกล่ะ
ไอ้นี่วนรอบ
เออ
จะน็อกรอบ
กูยังให้อีก
บิ๊กจะน็อกรอบ
ฮะ
ครับ
ให้ต้องดูวันด้วย
ทำไมอ่ะ
ผิดแล้ว
ผิดอะไร
กูเกิดวันอาทิตย์
เราที่เดียว
เฮ้ย วันเสาร์ นี่ควายคอมพัง คอมพัง
แต่พี่
ปิดโลก
ฟังผมฉันให้ดีนะ
เดี๋ยวต้องไปไล่วันใหม่
ว่าไง
ถ้าเจ้าพี่ยังทำนิสัยแบบนี้เลยก็ เราทั้งสองคนไม่ต้องมาเดินตามรอยพระบาทกัน
สิวสาจิ๊บ จะบ้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวอะไรพี่น้อง
สิว